Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับเป็นหนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่าย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในตัวสูตร Subtotal นะครับ มีน้องบางคนยังมีความสงสัยกันอยู่ว่าไอ้สูตร Subtotal เนี่ยมันต่างจากสูตร Sum ธรรมดายังไงนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับสูตร Subtotal เนี่ยพี่จะบอกก่อนว่ามันสามารถทำได้มากกว่าการ sum นะครับอ่ะพี่จะลองพิมพ์สูตรดูนะ เท่ากับนะครับ Subtotal ครับ sub นะครับ total นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ พอเราเปิดวงเล็บเสร็จเห็นไหมครับ มันจะมีมาให้เราเลือกนะครับ เราสามารถหาเป็นค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับ หรือจะนับนะครับ นับจำนวนข้อความก็ได้นะครับ หรือจะหาค่ามากที่สุดนะครับ หาค่าน้อยที่สุดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ทำได้หลายอย่างมากนะครับ ที่เหลือน้องก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนตรงส่วนของ sum นะครับ ก็เลือกเป็นตัว เก้า นะครับ พอเราเลือก เก้า มาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ลูกน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลุมข้อมูลที่เราต้องการจะ sum ข้อมูลนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บครับ แค่นี้ครับสูตร subtotal เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นผลรวมของจำนวนทั้งหมดตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้คำถามนะครับที่มีน้องถามมาว่า เอ๊ะแล้วมันต่างจากการ sum ธรรมดายังไงนะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะครับ พี่ก๊อปข้อมูลชุดเดียวกันเลยนะครับ เอามาวางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พี่จะใช้เป็นสูตร sum ปกตินะครับ เท่ากับ sum แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ไปรูดข้อมูลมา ฟึบแบบนี้ enter เห็นไหมครับ ได้มาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับความแตกต่างของสูตร sum กับสูตร subtotal เดี๋ยวพี่ใส่ข้างล่างให้เห็นชัดเจนดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นสูตร subtotal นะ S U นะครับ S U B T O นะครับ T A L นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นสูตร sum ธรรมดานะครับสองอันนี้นะครับความแตกต่างของมันนะครับก็คือเวลานะครับที่เรามีการกรองข้อมูลนะครับ สมมุติว่าพี่จะกรองข้อมูลเอามาเฉพาะที่เป็นคอเกตแล้วกันนะครับพอกรองข้อมูลเป็นคอเกตออกมากดโอเคปั๊บก็ให้นะครับเห็นไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือสูตร subtotal นะครับ มันจะรวมเฉพาะข้อมูลนะครับที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ ส่วนสูตร sum นะครับไม่ว่าจะอยู่หน้าจอหรือจะถูกซ่อนไว้นะครับ มันก็จะยังรวมอยู่ตามปกติ อันนี้คือความแตกต่างนะครับของตัวสูตร subtotal กับสูตร sum นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันบ้างนะครับ สมมุติว่าพี่จะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับจาก sum นะครับจาก sum พี่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น วิธีการก็ง่ายมากครับ เราลบเลขเก้าออก มันก็จะมี pop up ขึ้นมาทางขวาอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือสมมุติเราจะหาค่ามากที่สุด แล้วก็มาคลิกตรง max นะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ กด enter มันก็จะเปลี่ยนจากการ total เป็นค่า max นะครับ ก็คือค่า max ที่มากที่สุดตอนนี้ก็คือ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ ส่วนทางขวานะครับ เวลาเราจะแก้สูตรจะค่อนข้าง เพราะมันเป็นสูตรธรรมดาครับ เวลาเราจะแก้สูตรก็คือเราต้องพิมพ์เข้าไปใหม่เลยครับ เท่ากับ max ครับ max นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ แล้วก็ไปคลุมข้อมูลแบบนี้ครับ enter เห็นไหมครับ ได้ เก้าสิบสี่ เท่ากันอ่ะสมมุติเราลองกรองใหม่นะครับ กรองอีกทีหนึ่งเป็นตัวนี้ เนี่ยครับ พอกรองเสร็จแล้วตัวเนี้ยมันจะมองค่า max เฉพาะตัวที่ display อยู่ เห็นไหมครับ อันนี้คือสูตร subtotal นะ แต่ในส่วนของสูตร sum นะครับ อันเนี้ยมันจะไม่สนนะครับ จะซ่อนหรือไม่ซ่อนนะครับ มันจะสนใจแต่ว่าเราคุมตั้งแต่เซลล์ เอฟ เจ็ด จนถึง เอฟ สิบแปด นะครับ ดังนั้นมันจะมองตั้งแต่ เอฟ เจ็ด ถึง เอฟ สิบแปด เลย โดยไม่สนว่ามันจะซ่อนหรือไม่ซ่อนนะครับ แต่ส่วน subtotal เนี่ย มันจะสนนะครับ มันจะมองเฉพาะตัวที่ display อยู่เท่านั้นนะครับ ตัวที่ซ่อนเนี่ยมันจะไม่โชว์ข้อมูลนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร subtotal หากน้องๆชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ